วันนี้ เป็นวันจันทร์ ที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2563 เป็นวันแรก ที่จะทำการสอน วิชาอายตนะยมกะ ซึ่งเป็นหลักสูตร สำหรับนักศึกษาชั้นมหาอาภิธรรมิกะโท ผ่าน ออนไลน์ Facebook YouTube เป็นวันแรก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พระภิกษุชาวเวียดนาม พระธรรมปิโย ที่ช่วย อนุเคราะห์ ในการ แนะนำ วิธีการสอน อายตนะยมกะ ทางออนไลน์ เช่นนี้ เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้ เรามีการ งด การเรียนการสอน เป็นการชั่วคราว ด้วยสถานการณ์ โรคโควิด -19 จึงต้องมีมาตรการในการ ให้นักศึกษา และผู้สนใจ ได้มีการศึกษา อายตนะยมกะ ผ่านออนไลน์ เพื่อเป็นการ ไม่ให้เสียเวลา หรือ ในช่วง รอให้สถานการณ์ โรคโควิด -19 คลี่คลายลง อาศัยช่วงระยะเวลาเช่นนี้ ทำการศึกษาผ่านออนไลน์ไปพลางก่อน สำหรับวันนี้ เราจะ ศึกษากันที่ อายตนะยมกะการสอง ปุคโล เรียกว่า อตีตวาระ หรือภาษาง่ายๆที่เรา ใช้กันเองรู้กันเป็นอย่างดีก็คือสองโล เราจะเริ่มกันที่คู่คานา กับมนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายตนะ วาระไหน ในไหน การไหนก็ตามแต่ วิธีการ ฝึก ในการ ค้นหาองค์ธรรม ค้นหาคำวิสัชนา ให้เราเริ่มต้น ปักหลักค้นหา ที่สันนิษฐาน หรือ ที่ซ้ายมือ ตามในภาพนะครับ ไม่ว่าคู่นั้นจะเป็นอนุโลมปุจฉาหรือปฏิโลมปุจฉา เราก็จะยึดหลักว่าเริ่มต้นหาองค์ธรรมหรือวิสัชนา ที่ซ้ายมือหรือที่สันนิษฐานบท อย่างนี้ตลอดไปนะครับ เช่นคู่นี้ เนื่องจากสันนิษฐาน คือคานา เราก็เริ่มต้น คิดหาองค์ธรรม ของคานาอันเป็นสันนิษฐาน วิธีการคิด เกี่ยวกับอายตนะ ทุกวาระ ทุกการทุกในทุกคู่ ให้เราคิดผ่านภูมิหมดเลยนะครับ เช่น คานายตนะ เคยเกิด ก็ให้เราคิดไปถึงภูมิที่คานายตนะเกิดได้นั่นเอง เมื่อเราคิดไปแล้วเนี่ย ก็จะได้คำตอบมาว่าคานาเกิดที่กาม คานาเกิดที่กาม ภูมิเดียวนะครับ คานาเกิดที่กามภูมิเดียว เราก็เขียนกามแบบนี้ ส่วนขาเนี่ยให้เราเขียนเป็นสองขา เพราะว่าเป็นการสองหรือเป็นอดีตการ ที่จะพูดถึงเรื่องอดีต ของคนสองขาหรือทั้งขาหน้าและขาหลัง หรือทั้งกำลังเกิดและกำลังตายนั่นเอง เราก็เขียนเป็นกามสองขาแบบนี้ นั่นหมายความว่าคานาเคยเกิดที่กามสองขา จากนั้น สังสยะ ซึ่งตอนนี้คือมนา เราจะ แบ่งสังสยะเป็นสองแบบ แบบแรกเนี่ยให้ตรงกันข้าม กับสันนิษฐานไว้ ให้ดูที่เครื่องหมาย สังสยะแบบแรกจะเป็นเครื่องหมายกากบาทแปลว่าไม่เคยเกิด ซึ่งจะตรงกันข้ามกับสันนิษฐานคานาเคยเกิด ส่วน สังสยะแบบหลังเนี่ยให้ตรงกันกับสันนิษฐานไว้ ก็คือมนาก็เคยเกิด ถามว่าทำไมต้องแบ่ง สังสยะเป็นสองแบบ หรือสองท่อนแบบนี้ด้วย ตอบว่า เป็นเทคนิคหรือเป็นวิธีการ ในการ คิดค้นหาองค์ธรรมและวิสัชนา สังสยะท่อนแรก ซึ่ง จะเป็นการ ถามหาองค์ธรรมที่ตรงกันข้ามกับสันนิษฐาน ส่วนสังสยะท่อนหลังจะเป็นการถามหาองค์ธรรมที่ตรงกันกับสันนิษฐาน ซึ่งในแต่ละคู่เนี่ย ก็จะมีทั้งไม่ตรง และตรงกับสันนิษฐาน เราจะมาดูคู่นี้กันก่อนนะครับ สังสยมนาไม่เคยเกิด ก็ให้เรากลับไปดูที่ องค์ธรรมที่สันนิษฐานหาไว้ให้ก็คือกามสองขา ให้เราดูประกอบว่ามนา ไม่เคยเกิด กับกามสองขาเนี่ย มันเป็นองค์ธรรมกันได้ไหม มนาไม่เคยเกิด จะได้แก่กามสองขาไหม ตอบว่าไม่ ตอบว่าไม่ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่ามนา เกิดที่กามสองขามนาไม่ใช่ไม่เกิดที่กามสองขา ดังนั้นสังสยะแบบแรกหรือท่อนแรกจึงไม่มีองค์ธรรม ถ้าสังสยะท่อนที่หนึ่งไม่มีองค์ธรรมเนี่ย ให้จำไว้เลยว่าจะตกเป็นองค์ธรรมของท่อนที่สองท่อนเดียว ซึ่งตรงกันกับสันนิษฐานทุกประการ เมื่อใดที่องค์ธรรมของสังสยะ ตรงกันกับสันนิษฐานทุกประการเช่นคู่นี้ เราก็จะตอบหรือวิสัชนาว่าอามันตาแปลว่าใช่ทุกคู่ไปนะครับ อันนี้เป็นคู่ตัวอย่าง ซึ่งก็จะมีคำประกอบ คำอธิบาย กึ่งกึ่ง กลอน แต่งเองนะครับว่า ถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบ ก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียว ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับ สันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้น ถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบแบบนี้ ให้เราจำไว้เลยว่า ต้องตอบว่าอามันตาทุกคู่ไป เพราะอะไรเพราะว่า องค์ธรรมของสังสยะ ไม่มีแตกต่าง ไปจากองค์ธรรมของสันนิษฐาน เท่านั้นไม่พอยังเหมือนทุกประการด้วยอย่างนี้เราจะตอบว่าอามันตาซึ่งแปลว่าใช่ ทีนี้เราจะมาอ่าน องค์ธรรมกัน หนังสือหลักสูตรอยู่ที่หน้า153ครับ ก่อนจะอ่าน ตามหนังสือเพื่อให้มีความคุ้นความชิน ทั้งทางเสียง และตัวหนังสือ ให้เรามาสังเกต ในส่วนขององค์ธรรมย่อตรงนี้ก่อนครับ กามสองขานั้นหมายความว่ากำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ คนที่กำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิเนี่ยมีอยู่ 4 คน 2 กลุ่มก็คือปุสี่ผลสี่ ตรงนี้ต้องใส่ขาหลังหรือขาตายด้วยนะครับ และเนื่องจากเป็นปุคโลเราก็จะเติมภูมิมากับกามภูมิ 11 เช่นนี้ครับ เอาละครับเรามาฝึกอ่านทั้งคำถาม ที่เป็นภาคภาษาบาลีแปลเป็นไทย ทั้งคำตอบ ที่เป็นทั้งภาคภาษาบาลีและแปลเป็นไทยและตามด้วย องค์ธรรมครับ ยัสสะยัตถะคานายตนังอุปัชชิตถะ ตัสสะตัตถะมนายตนังอุปัชชิตถาติ ฆานายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดมนายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิธานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ กับกามภูมิ 11